Pokemon Omega Ruby พากย์ไทยจริง ๆ นะ Trainer Tips นอกจากพลังชีวิตหรือ เอช พี โปเกมอนยังมี Power Point หรือ พี พี เพื่อใช้ท่าไม้ตายในการ battle ถ้าโปเกมอน พี พี หมด ก็ต้องพาไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ ตอนที่ ห้า คานาซุมิซิตี้
นี่คือทีมลาดตระเวนโทกะค่ะ เกรงว่าฉันคงต้องเริ่มจากการด้วยการขอโทษค่ะ ท่านฮาการิ เพราะไม่ใช่ข่าวดี ภารกิจไม่เป็นตามแผน มีบางอย่างเล็กๆโผล่มาแล้วก็ขวางทาง รับทราบค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ จะปฏิบัติ ฉันจะสืบสวนพลังงานที่เราตรวจจับได้นั่นต่อไป ฮึแต่บอกเลยนะ เด็กคนนั้นเป็นเทรนเนอร์มีของแน่ๆ
ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สี่ ว่าไง ผมชอบตะโกนให้สุดปอด รู้สึกดีมากเลย พี่เอานี่ไปนะ แล้วลองทำดู ใช้กับโปเกมอน แล้วมันจะเรียนรู้ท่าโจมตีด้วยเสียงของมัน ยิ่งใช้ท่านี้ซ้ำหลายรอบ มันจะยิ่งทรงพลังมากขึ้น คำแนะนำ ที เอ็ม หรือเทคนิคแมชชีนสามารถใช้ได้ไม่จำกัด มันจะไม่หายไปไหน เพราะงั้นลองใช้ได้เท่าที่ต้องการเลย ร้านดอกไม้ถนนโทกะ
สวัสดีจ้า ที่นี่คือร้านดอกไม้ถนนโทกะ ส่งกระจายดอกไม้ออกไปให้ทั่วโลก เธอชื่ออะไรเหรอ
ยูกิครับ
เป็นชื่อที่ดีเลย ยูกิคุง อยากเรียนรู้เกี่ยวกับเบอร์รี่ไหม
ก็ได้ครับ
เบอร์รี่จะออกจากต้นไม้ที่เจริญเติบโตได้เฉพาะในดินอ่อนเท่านั้น ถ้าเธอเก็บเบอร์รี่ไป ก็ปลูกต้นใหม่ในดินอ่อนด้วยนะ เบอร์รี่ที่ปลูกจะโตเป็นต้นอ่อน แล้วกลายเป็นดอกไม้สวยงาม จากนั้นมันก็จะงอกเบอร์รี่อีกครั้ง ฉันอยากจะเห็นทั้งโลกถูกเติมเต็มด้วยดอกไม้ที่สวยงาม เป็นความฝันของฉันเลยล่ะ ช่วยฉันด้วยนะจ๊ะ ยูกิคุง ปลูกเบอร์รี่ และทำให้โลกมีดอกไม้มากขึ้น เลือกเบอร์รี่บน area nav ของนาย แล้วนายจะเช็คได้ว่าปลูกเบอร์รี่ไว้ที่ไหน และพอต้นเบอร์รี่ให้ผล สัญลักษณ์เบอร์รี่จะแสดงในรายการเบอร์รี่บน area nav ของนาย ขอแนะนำให้นายเช็คดูบ่อยๆนะ
หนูพยายามจะเป็นเหมือนพี่สาวคนโต หนูจะปลูกต้นไม้ด้วยเหมือนกัน นี่ค่ะสำหรับพี่ เราสามารถปลูกเบอร์รี่เพื่อเก็บเบอร์รี่เพิ่ม หรือเอาไปให้โปเกมอนถือไว้ แต่ตอนนี้มีเครื่องที่เอาไว้ผสมเบอร์รี่เพื่อทำลูกอมให้โปเกมอนด้วย หนูก็อยากได้ลูกอมเหมือนกัน
สวัสดี ดอกไม้จะบานอย่างสวยงาม และมอบเบอร์รี่จำนวนมากถ้านายดูแลพวกมันอย่างดี เรามั่นใจว่านายจะชอบปลูกดอกไม้ รับนี่ไว้นะ
ยูกิได้รับบัวรดน้ำเวลโกะ
ระหว่างที่ต้นเบอร์รี่กำลังโต รดน้ำมันด้วยบัวรดน้ำเวลโก โอ้ อีกเรื่อง ถ้านายไม่ได้เก็บเบอร์รี่ไปสักพัก มันจะตกลงในพื้นดิน แต่มันก็จะงอกใหม่อีกรอบเอง เจ๋งไปเลยไม่ใช่เหรอ อยากกับพวกมันอยากจะมีชีวิต
Trainer Tips จะมีคู่เทรนเนอร์ที่ท้าดวลกับคนอื่นแบบโปเกมอน battle สองต่อสอง เรียกว่า Double Battle ใน Double Battle เทรนเนอร์จะต้องส่งโปเกมอนสองตัว เป็นตัวบนซ้ายและบนขวาของ list จงใส่ใจการจัดเรียงโปเกมอนใน list ทีมของคุณ
คงจะเป็นโชคชะตานำพาเราพบกัน ขอ battle กับเธอได้ไหม โอ้ ตายจริง สวัสดี คือการเริ่มต้นของลาก่อน หวังว่าเราจะได้พบกันอีกนะ ฉันควรหรือไม่ควรดี โอเค มั่นใจแล้ว ฉันจะ battle บางทีฉันไม่ควรจะ battle เลย ถ้าเธอเผชิญหน้ากับการตัดสินใจ แล้วให้คนอื่นเลือกให้แทน จะกลายเป็นว่าเธอจะเสียใจเอง
เราเป็นฝาแฝดเพราะงั้นเราเลยโปเกมอน battle ด้วยกันด้วย เอาล่ะ พี่ต้องมา battle กับโปเกมอนของพวกเรา หนูผิดหวังมากเลยที่พวกเราแพ้ พวกเราแพ้ ต่อให้พวกเราสู้ด้วยกันก็ตาม เราจะฝึกโปเกมอนของเราให้เก่งขึ้นเหมือนพี่ พี่เก่งจัง พวกเราจะฝึกเพิ่มขึ้นอีก
เก็บไว้เป็นความลับทำไม ฉันคือผู้เชี่ยวชาญโปเกมอนน้ำเลยนะ ฮะ ไม่รู้จักฉันงั้นเหรอ ฉันว่าฉันก็ไม่ได้แย่เท่าไรถ้าฉันพูดแบบนั้น แต่เดาว่าไม่ ฉันสนใจกับการตกปลา เลยลืมที่จะฝึกโปเกมอนตัวเอง
ถ้าเธอเจอเบอร์รี่โตในดินอ่อน เก็บไปได้ฟรีเลยนะจ๊ะ แต่อย่าลืมปลูกต้นใหม่ที่เดิมด้วย เป็นมารยาทนะ นี่จ้ะ ยายแบ่งนี่ให้เธอนะ จากที่ดู เธอคงจะเป็นเทรนเนอร์ไม่ใช่เหรอ เทรนเนอร์มักจะให้โปเกมอนถือเบอร์รี่ ก็อยู่ที่เธอเลยว่าจะปลูกเบอร์รี่หรือใช้มัน
ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สี่ ขึ้นเหนือไปคานาซูมิซิตี้ คานาซูมิซิตี้
ยูกิเองก็มาฮานาซูมิเหมือนกันสินะ มันใหญ่มากเลยว่าไหม มิชิโร่ทาวเทียบไม่ติดเลย เออ แล้วยูกิได้ยินมาไหม ที่นี่ก็มีโปเกมอนยิมเหมือนกัน พอฉันจับโปเกมอนเพิ่มแล้ว ฉันจะเข้าไปลุยด้วยทีมของตัวเองแน่นอน แล้วเจอกันนะ
คานาซุมิซิตี้ เมืองนี้เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมหลักในภูมิภาคโฮเอ็น โดยมีเดวอนคอร์ปอเรชั่นเป็นหัวใจสำคัญ มีโปเกมอนเซ็นเตอร์ โปเกมอนมาร์ท คานาซุมิซิตี้ยิม เดวอนคอร์ปอเรชั่น โรงเรียนเทรนเนอร์ จนถึงตอนนี้ผมก็ยังเห็นผู้เฒ่าฮากิ กะลาสีชราผู้อาศัยติดกับทะเล ไปเดินเล่นลอดอุโมงค์อยู่เลย
โปเกมอนเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตปริศนา ฉันอยู่กับพวกเขามาหลายปี แต่ก็ยังเจอเรื่องใหม่ๆทุกวัน
โปเกมอนทุกตัวมีพรสวรรค์พิเศษหรือความสามารถ สิ่งนั้นเรียกว่า Ability
โอ้ มันยากจังเลย อะไรยากเหรอ เธอยังต้องถามอีกเหรอ วางแผนกับข้าวทุกวันไงล่ะ มันยากนะที่แต่ละวันจะต้องเปลี่ยนไอเดียเรื่อยๆอ่ะ
คานาซุมิซิตี้ เมืองที่แสวงหาการผสมผสานระหว่างธรรมชาติและวิทยาศาสตร์ ถ้าโปเกมอนได้รับประสบการณ์ผ่านการ battle บางครั้งรูปร่างหน้าตามันก็จะเปลี่ยนไป
โปเกมอนเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาได้ด้วยเหรอ หนูตกใจเลยนะเนี่ย
โอ้ เธอมากับโปเกมอนด้วย เมื่อฉันโตขึ้น สักวันฉันจะไปที่ต่างๆกับโปเกมอนเหมือนกัน
แต่ตั้งชื่อพิคาชูให้คิโนโคโคก็ดูไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะ ถึงแม้ว่าฉันจะเข้าใจถึงความสำคัญของการมอบชื่อเล่นที่คุ้นเคยให้โปเกมอนของเราก็เหอะ สำหรับโปเกมอนของฉัน ฉันมอบชื่อเล่นที่เหมาะสมกับมันอย่างสมบูรณ์แบบ มันคือการแสดงออกของ เออ ความคิดริเริ่มของฉัน ใช่ นั่นแหละ เธอได้ใช้โหมดตรวจจับใน DexNav ไหม เห็นได้ชัดว่ายิ่งเธอเจอโปเกมอนซ้ำเดิมเท่าไหร่ ฟังก์ชันค้นหาก็จะดีขึ้น สมรรถนะการค้นหาจะแม่นยำ ทำให้เธอเจอโปเกมอนหายาก พวกเขาบอกว่าเธอสามารถหาโปเกมอนที่มีท่าแปลก หรือ ability หายากได้
ไม่ ไม่มีทาง หนูไม่อยากแบ่งห้องกับน้องชาย หนูโตเป็นสาวแล้วนะ
เวลาผ่านไปเร็วตอนฉันทำงานบ้าน บางทีฉันควรจ้างโปเกมอนผู้ดูแลบ้านดูนะ
พ่อกับแม่ซื้อบ้านระหว่างที่กำลังเลี้ยงดูเราสองคน ผมนับถือพ่อกับแม่สุดๆเลย ขออภัยครับคุณเทรนเนอร์ พอจะมีเวลาสักครู่ไหมครับ ผมรู้ บางครั้งท่าไม้ตายก็แรงเกินไปที่จะจับโปเกมอนได้ แล้วก็จบที่โปเกมอนหมดสภาพ ถึงคุณจะไม่อยากก็ตาม สำหรับปัญหาทั่วไปแบบนั้น ใช้นี่เลย ท่าฟันหลังดาบเป็นท่าที่มีประโยชน์มาก ไม่ว่าจะใช้กับโปเกมอนอีกฝ่ายกี่ครั้ง มันก็จะไม่มีทางทำให้โปเกมอนหมดสภาพ ผมขอมอบให้เฉพาะตอนนี้ นี่เป็นโปรโมชั่นจำกัดเวลา ตอนนี้โปเกมอนของผมวิวัฒนาการ แล้วก็มี เอช พี เยอะขึ้น ผมควรจะซื้อ Super Potion ให้มันแทน potion เดิม ผมชอบ Escape Rope จริงๆ บางครั้งผมก็หลงทางในถ้ำ ด้วย Escape Rope มันจะพากลับไปที่ทางเข้าทันทีเลย
ป้าซื้อแอนติโดตเอาไว้ เผื่อป้าไปเจอคิโนโคโคในป่าโทกะ
ผมได้ยินว่าโปเกมอนเซ็นเตอร์ประมาณเมื่อ สิบ ปีก่อนมี สอง ชั้นด้วย แล้วพวกเขาเคยมีพื้นที่พิเศษที่เรียกว่าโปเกมอนเคเบิลคลับ
ลุงบ้านข้างๆเอา เอช เอ็ม ให้หนูด้วย หนูใช้มันสอนวิธีตัดต้นไม้หนามให้โปเกมอนตัวเอง
อืม มีใครบอกเธอไหมว่าดูเหมือนโปเกมอนเรนเจอร์เลย ไม่นะครับ อืม เข้าใจแล้ว แล้วเธอดูเหมือนอะไรล่ะ S Trainer ครับ เข้าใจแล้ว ก็ S Trainer เมื่อเธอบอกอย่างนี้ ฉันก็จะเห็นตามนี้ โปเกมอนของฉันมีนิสัยไร้เดียงสา และโปเกมอนเพื่อนของฉันมีนิสัยร่าเริง น่าหลงไหลจริงๆที่โปเกมอนก็มีบุคลิกภาพ ขอบคุณที่รับชมครับ หากชื่นชอบ โปรดกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ๆ และโปรดติดตาม ตอนต่อไปด้วยนะครับ